ปีนี้สนุกสนาน เริงสำราญงานวัดบ้านเรา
ยิ่งใหญ่จัดใหญ่ตระการตามหากุศลครั้งสำคัญขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองรอยพระพุทธบาทพระพุทธไสยญาติหลวงพ่อบ้านแหลมพระพุทธฉายหลวงพ่อทันใจหลวงพ่อศิวลีหลวงปู่ทวดเจ้าแม่กวนอิมท้าวเวสสุวรรณโนที่วัดปากน้ำตำบลแควอ้อมอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามสามสิบเอ็ดมกราคมถึงสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้ได้บุญมากล้นกุศลมหาศาลมหรสพในงานสนุกสนานเต็มความบันเทิงชมฟรีทุกคืน ขอเชิญร่วมสร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่ร่วมใจทำบุญกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปิดทองขอพรหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อทันใจอธิษฐานจิตขอพรท้าวเวสสุวรรณโนได้ทุกวันที่วัดปากน้ำตำบลแขวอ้อมอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมขอเชิญร่วมเช่าบูชาเหรียญท้าวเวสสุวรรณโนรุ่นรวยทันใจโดยผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษกโดยพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ครอบครองเอาไว้ร่ำรวยทันทีโชคดีทันใจการงานก้าวหน้าค้าขายร่ำรวยพร้อมใจสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ให้กับตนเองและครอบครัวเพิ่มโชคลาภวาสนาบารมีได้บุญมากล้นกุศลมหาศาลปิดทองขอพรหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อทันใจอธิษฐานจิตขอบารมีแห่งความสำเร็จกับองค์ท้าวเวสสุวรรณโนพร้อมร่วมใจเช่าบูชาเหรียญท้าวเวสสุวรรณโนรุ่นรวยทันใจครอบครองไว้รวยทันทีโชคดีทันใจขอพรได้ทุกวันที่วัดปากน้ำตำบลแควอ้อมอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามร่วมสนับสนุนด้านสปอร์ตโฆษณาพร้อมรถแห่ประชาสัมพันธ์ถวายแด่องค์ท้าวเวสสุวรรณโนโดยทีมงานบางแคอัมพวาไอศครีมไอศครีม